เอาจริงนะไม่แชท ผมว่าตัวละครผมหน้าเหมือนใครรู้ปะ ตัวละครผมมาหน้าเหมือนนี่เลยไหม หน้าเหมือน CEO Bitkub อะ โบคิดเหมือนกันปะ ผมนั่งนึกอยู่หลายวันแล้วแบบทำไมผมถึงคุ้นหน้าผู้จัดการทีมคนนี้จังวะไอ้เหี้ย นี่มัน CEO Bitkub ชัดๆ ตอนนี้ผมอยู่อันดับ 11 ทุกคน มี 10 แต้มเท่าพีมาอันดับ 10แต่น่าจะการันตีอันดับ 11 แหละผมว่านะ ถ้าเอาความจริงก็คือ มันมี 24 ทีมใช่ไหมผู้ ประธานสโมสรบอกว่าอยากให้จบครึ่งตารางบนก็คือผมจบเหนือกว่าอันดับ 12 แล้วโบ ผมว่านี่เข้าจุดโซนปลอดภัยแล้วแชทเลย2นัดครับไมจีจะจบฤดูกาลแรกกันนะทุกคน ผมเหลือเกมกับเลสเตอร์และเกมกับเวสต์บอมโบสำหรับ transfer แชทผมไปเซ็นฟรีมาคนหนึ่ง ก็คือแซมแมทเทอร์จากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไมจีเขาคนนี้จะกลายเป็นปีกซ้ายให้ผมโบ เขาคนนี้จะกลายเป็นปีกซ้ายให้ผมในฤดูกาลหน้าทุกคนผมไปเซ็นแซมแมทเทอร์มาทุกคน ตอนนี้แชทไม่น่าเชื่อโบ ผมพูดตรงไม่น่าเชื่อนะเว้ยโค้ช set piece ผมโดนซื้อตัวไปทุกคน โคตรเชี่ยเลยไมจีโค้ช set piece ผมโดนซื้อตัวไปเว้ย ผมโคตรเศร้าว่ะแชท จริงๆนะเว้ยผมไม่อยากจะเชื่อเลยว่าแบบว่ามันซื้อตัวโค้ช set piece ผมไป จริงๆนะ ผมแบบ มึงไม่เห็นสถิติทีมกูเหรอวะออสมันคามาร่าโบอายุน้อยมากเลยแชทแต่แบบไอ้เหี้ยพลังมึงไม่มีอะไรเลยเหรอวะมึงเร็วอย่างเดียวเลยโบ ออสมันคามาร่า dude เร็วอย่างเดียวเลยโบเอียนโพเวด้า เอียนโพเวด้าโบ ปีกซ้าย อายุ 24 ปีแชท winger support เหมาะกับเรามากทุกคน เหมาะกับเรามากแชทพลังโอเคนะโบ เอียนโพเวด้าอายุ 24 ปี คนไหนดูแบบกูแท็บได้กูแท็บอะตอนนี้บอกเลย เจอเลสเตอร์แต่เรากลัวที่ไหนอะ ฮะ คิดว่ากลัวเหรอเลสเตอร์ ฮะ คิดว่ากลัวเหรอโบเลสเตอร์น่าจะอ่อยให้เราบ้างอะเพราะว่ามันมีแต่สำรองอะ ผมสู้เพื่อที่ 10อะตอนนี้โอ้โห กดข้ามก็ไม่ได้นะ ต้องให้กูดูยินดีกับมึงโอเคโอเค ยินดีด้วยนะเลสเตอร์ ยินดีด้วยนะเข้าใจไหมโดนบุกก่อนเลยโบ นี่ขนาดกูเล่นในบ้านนะเนี่ย นี่ขนาดกูเล่นในบ้านนะ นัดแรกผมจะได้ผมไปชนะที่ King Power มาเว้ยอย่างน้อยปีนี้กูก็ชนะแชมป์เหรอวะที่ King Power ผมจำได้อยู่ ผมไปชนะที่ King Power มาโบ โหเลสเตอร์ส่งสำรองแบบสำรองสำรองอ่ะ จริงๆนะเว้ย ส่งแบบสำรองสำรอง ไอ้เหี้ยแม่งต่อบอลกันเมามันอีกละ โดนแล้วโบ ผมรู้แล้วไงโดนแน่มาภาพนี้โดนแน่โบ โทติกกี้ตาก้าไง เลสเตอร์ไม่เอาเด็กU21ลงหรือเปล่ายังไม่รู้เลยโบเอาจริงนะเว้ย เออนั่นแหละโบ นั่นแหละ dude โอ้ โดนจุดโทษ เฮ้ย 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 yes อย่าเสียบอลนะ อย่าเสียบอลนะ ออกไปพอด เอาเว้ย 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 ยิง ทำดีมากทำดีมาก แล้วพลิกนำเลสเตอร์แล้วแชทชิบหายแล้วแชทโดนสวนแน่ๆโบ โอ้โห แม็กอาร์เตอร์ โอ้โห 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 เรียบร้อยโบ ลงมอดไลไปบ้าง เฮ้ย เรานำแล้ววะไวแมน จุดโทษ penalty โบ penalty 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 ด้วย penalty penalty ไวแมนไม่เคยพลาดครับไม่จีเลสเตอร์ถึงแม้ว่าจะมี100 กว่าแต้มก็จริงแต่มึงแพ้กูนะเพื่อน จริงใจมากโบ ใช่โบ yes โดดเราทำไม่ดีมากทุกคน เราทำไม่ดีมาก อ๋อบอร์ดบริหารบอกแล้วว่าเราทำตามเป้าหมายสำเร็จไมจี เราจบครึ่งบนของตารางทุกคน ไอ้เหี้ยบอร์ดบริหารพอใจจัดๆทุกคน ออสมานคามาล่า เฮ้ย เราลองเสี่ยงกับมันดูไหมโบ เราเซ็นเด็ก17มาไหม เราให้มันอยู่กับเราได้ป่าวะ back to prospect เนี่ย เราเซ็นเด็กนอนมาไหมโบ แต่ตอนนี้มึงเอาไป900ก่อน โอเคเปล่า yes โอเค เฮ้ยแชทตุ๋ยเด็กนอนโบฤดูกาลใหม่ยังเหลือนัดสุดท้ายครับแชทเหลือนัดสุดท้ายโบจอร์จเดวิสันอู้ โอเคเลย ถ้าเกิดสมมติ อายุ18ปีเด็กลิเวอร์พูลทุกคนเด็กลิเวอร์พูลผมไม่อยากเปลี่ยนตัวผมใช้ชุดเดิมที่ผมตบเลสเตอร์มาแล้วกันนะโบ มันนัดสุดท้ายแล้วอะแชท เราใช้ชุดเดิมมาเลยก็ได้ไมจีถ้าเปลี่ยนฤดูกาลแล้วทุกคน เราจะได้ลงตลาดซัมเมอร์อย่างจริงจังแล้วไมจีเลยลงตลาดซัมเมอร์อย่างจริงจังแล้วโบ แล้วกูโดนเตะมุมอีกแล้วอ่ะ เปิดมาถึงโดนเตะมุมเลยโบ วิลเลียมส์ วิลเลียมส์ สวยมากบราวน์ ซากี้ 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 yes what a cut back from you โบ No way dude no way เฮียใครพลาดวะ จบเกมแพ้นัดส่งท้ายวะน่าจบอันดับ 11 แล้ววะ ผมจบที่ 10 พอดีเป๊ะทุกคน ผมจบที่ 10 พอดีเป๊ะ นั่นน่าสนใจมากโบบอร์ดบริหารบอกว่าผมมี payroll ให้เซ็น 250,000แล้วก็มีงบ 1.27M IG เฮ้ยบอร์ดใจป้ามากเฮียมันยังต้องการให้แบบจบ top half อยู่เลยอะแชทไอ้เฮียเป้าหมายทีมเราแม่งอ่อนยวบจัดโบ แต่ว่าฤดูกาล28 29บอกต้องขอเพย์ออฟมันเกิดขึ้นปีหน้าแล้วเพื่อนไม่ต้องห่วงโบกามาล่ากำลังจะเซ็นกับเปรสตัน free transfer นี่อย่างนี้ close to sign อ๋อ มันถูกยืมไปมั้งยังเซ็นไม่ได้ โอเค ขอบคุณมากครับคุณดู นี่อย่างนี้โบเนี่ยเซ็นฟรี อย่างนี้เซ็นฟรีที่แท้ true แชทวูดแมนก็ต้องขายประหยัดได้16,000ผมต้องหาซื้อโกด้วยไอ้เหี้ยต้องจดหรือเปล่าวะเนี่ยกู มีข้อเสนอเข้ามาโบ200,000นี่คืออะไรอ่ะ จ่ายเลย แล้ว500,000นะ500,000ก็จ่ายเลย600,000นะ600,000ก็จ่ายเลย แค่ผมจะใจดีกับมันนะเว้ย ผมจะใจดีกับนักเตะด้วยการที่ผมจะรับแค่550,000กับ600,000โบ ให้มันเลือก ไอคนที่ยื่นมาต่ำกว่า600,000คือกูขอแพงกว่านี้ได้ไหมใช่ไหมไอเชยอันนี้มีมูลค่า500,000เลยว่ะเอาจริงโอ้ยมี A ด้วย หุยอักชีมีอาอายุ23ปี หุยไอเด็กนี่มีทรงโบ6ฟุต6นิ้ว ขอ8,000โบ เปอร์เซ็นต์เศษ next sale เดี๋ยวก่อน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  compare กับวูดแมนวูดแมนดีกว่าทุกอย่างในด้านนี้โบเอาจริงวูดแมนดีกว่าทุกอย่างไงนะเว้ยแต่ aerial ดีมากโบจิตใจมึงบอบบางมากเพื่อน การตัดสินใจมึง10ถ้าแต่ผมลองเสี่ยงอะผมลองคนนี้อะโบคนนี้มันโอเคมากเลยนะเว้ย แต่มันแค่แบบ decision มันแค่แย่เฉย vision มันน้อย แต่เราต้องการแค่ goalkeeper 3,000 3,000 3,000ปอนด์โบผู้สามประตูราคา3,000ปอนด์ไมจีแหมมึงรับที่เก่าเป็นอย่างน้อย มึงเอาไป2,000พอ โอเคเปล่าเอาไป2,000พอ มึงอย่าบ้า เอเย่นมึงเอาไป8,000พอ มึงอย่าบ้าเพื่อน sign on fee อ่ะ มึงอะไรของมึงเนี่ย40,000ค่าเหนื่อย2,500โบ ไอ้เฮียคนเก่ารับ16,000อ่ะโบเข้าใจใช่ไหมคนเก่ารับ16,000อ่ะโบ นี่แหละแชท คนเก่ารับ16,000อ่ะโบว่าไง คนเก่ารับอยู่16,000ผมจะได้เคลียร์โกแล้วเว้ย Vacation Design โอเค หาต่อโบหาต่อหาต่อ ฟาเรลวิลเลียมไมจีวงการแฟชั่นทุกคน ฟาเรลวิลเลียมโบว่าไง วงการแฟชั่นและแรปเปอร์ และวงการนักร้องแชทว่าผมควรขยายไปยุโรปไหมโบว่าเราควรขยายไปยุโรปไหมถ้าผมว่าผมควรขยายไปยุโรปนะเว้ย น่าจะดีกว่าปะไปยุโรปอะเนาะโบเนาะซื้อแพ็กเกจใหม่ดีกว่าแชทไปยุโรปดีกว่า ประธานสโมสรอัดฉีดเงินอีก7 ล้าน ไอ้เชี่ยประธานแม่งใจจัดไมจี ไหนดูไฟแนนซ์ดิ ไอ้เฮียประธานอัดฉีดเงินอีก7 ล้านโว โอ้แมนซิตี้ชิงกับแมนยูเอฟเอครับทุกคน แมนยูได้แชมป์ว่ะโอ้ยนี่เหมือนชีวิตจริงเลยนี่หว่าไอ้เฮียแมนยูชิงกับแมนซิตี้อ่ะ นี่มันชีวิตจริงเลยนี่หว่าโบไอ้เฮียแมนยูชนะ3-1ว่ะ เรตติ้งสูงสุดก็คือจัก เจสันลักซยี่ไมจี บอร์ดบอกว่า A บวกเลยแชท ขอบคุณมากที่เซ็น on loan มา <laughs> thank you dude ได้อันดับ 10 ทุกคน supporter บอก A บวกทุกคนไอ้เหี้ยทุกคนพอใจผมมากเลยว่ะ top scorer คือวิลคีนทุกคน ขนาดว่าตอนปีใหม่มันเจ็บไปตั้ง4-5 เดือนนะไม่กลับมาเลยนะเว้ย ผลงานทั้งหมดไมจีไอ้เหี้ยสัญญามึงจะหมดอยู่แล้ว Declare interest สัญญามึงจะหมดอยู่แล้ว เออ I'm delighted to hear that I extremely want to join Preston. How would you like to done deal? คิดว่าคริสตัลพาเลซคงไม่น่าจะจ่ายอันนี้ให้ ไม่น่าเอา transfer fee ศูนย์ คริสตัลพาเลซรับระโบแบ็กซ้ายเราไม่จี แบ็กซ้ายแบ็กซ้ายโบ <laughs> Hamstring เจ็บ เรียบร้อย เรียบร้อย dude ลีเจมเหรอมันคือลีเจมเหรอชัด นี่คือลีเจมเหรอเอียนโพเวด้า แอปพลอทูไซเลยเอียนโพเวด้ามา ต้องการเล่น low winger ปีกขวา เฮ้ย ไม่ต้องมีหรอก มานี่ ขอ15,000เลยเหรอโบ เอียนโพเวด้าโบ เหมาะกับผมเลยโบ 10,000ได้ไหมอะเชื่อมันเอา15,000ว่ะ15,000 14,000ได้ไหม14.5ว่ะโบ เจสันเวียเหรอโบ W box to box เลยอะ4,000 Yes โบค่าเหนื่อย4,000แชท ที่ผมดูเล็งๆไว้ไม่จี ผมเซ็นฟรีกระจุยกระจายเลยว่ะแชท ผมแม่งไก่อ่อนจัดเลยว่ะโบ ผมแม่งไก่อ่อนจัดเลยว่ะแชท star player มึงจะเป็น star เหี้ยอะไรสัตว์ squad player นี่แหละ มึงจะ star player เหี้ยอะไร มึงจะเป็นสำรองโพเวด้าให้กูเลย มึงหยุดเลย ไปไกลตีนกูซะ ผมต้อง move on ละ โอเค วูดแมนจะไปสโต๊กบอขอให้มีความสุข ผมได้เงินมาอีก3 ล้านไมจี ขอบคุณมากเบนวูดแมน ผมว่าผมเซ็นเด็กคนนี้มาดีกว่าว่ะโบ ถามเอเย่นดิ ได้ไหม เด็กคนนี้ไม่มีเอเย่นเหรอ ค่าเหนื่อย1,000มากสุด ถ้ามันจะเก่งขึ้นมานะ ค่าเหนื่อย1,000ถ้าอยู่ดีมึงเก่งขึ้นมา เป็น3 ปี โอเค อ๋อ คุยเองเลยโบ มาดิกูรับเลี้ยงต่อเองเด็กลิเวอร์พูลอะโอเคแชทเราไม่ได้ปีกขวาโบโพเวด้าไปโคเวนที่ทุกคนแล้วมึงจะเสียใจ แชทไอ้เหี้ยเฮาซิตี้ได้เวียดโบ มา I will live here but I'm not happy with you to deal with it. I think we done. ก็ได้ จะไปก็ได้เบสคิดว่ากูง้อมึงเหรอ มึงคิดว่ามึงพิเศษมากเลยเหรอฮะ มึงคิดว่ามึงพิเศษมากเลยใช่ไหม แค่ลูตันมา มึงก็กระดิกหางอะใช่ไหม โบว่าซีเอโมเน่เล่นให้ผมว่าโบว่ามันจะโอเคปะแต่มันเซ็นฟรีนะเว้ยแชทสัญญาจะหมดแล้ว โอ้ไม่สนใจจะมาจอย <laughs> ไม่สนใจแล้วโบ มองโบโบมองโบ มองโบแชทแม่งมองโบแล้วจัดโบ โอ้คนนี้จะให้ยืมเหรอวะแชท อายุ22 ปี อุ้ยดูดีเลยอะ เด็กเกาหลีใต้แชทว่าไง Attack ทางขวา Important Player จ่ายค่าเหนื่อยให้10,000เฮ้ยมันรับเลยว่ะโบ เราลองเด็กเกาหลีไหม ผมได้ยังฮุยจุนมาแล้วโบ ยังฮุยจุนมาหาผมแล้วดุด คนนี้ ไม่มีสโมสรเหรอ ออลี่แม็กบรูเน่ ยิงไปได้ 5 ประตูในฤดูกาลที่แล้ว สายบอลโอเค off the ball โอเค work rate โอเค พลังแม่งคือโอเคโอเคโอเคอย่างเดียวเลยอะต้องการค่าเหนื่อย18,000เป็น star player 19 23 20 โอ้เฮียจะอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะผมว่า ทีมผมจะแตกกันเลยถ้าเกิดผมยื่นค่าเหนื่อยให้มันเยอะขนาดนั้นอะเชื่อมันแพงไปเปล่าวะโบมัน panic buy ไปหรือเปล่าวะเป็นปีจ่ายค่าเหนื่อยจุกๆโบ จุกๆเลยอ่ะแบบจุกจริงอ่ะแต่คือมันได้ระดับ3 ดาวครึ่งมาเลยไง โบรวยแล้วว่ะมันจะเป็นรองกัปตันด้วยนะเว้ยแชท มันจะเป็นรองกัปตันด้วยนะเว้ย มาดิเฮียลองเสี่ยงดูโบ ลองเสี่ยงดูไว้แชท มาโบลองดูกันโบ ไอเฮียกองหน้าค่าเหนื่อย20,000อ่ะ หน่วยก้านมันโอเคมากเลยนะเว้ยแชทไอโอเบอร์เน่เนี่ย หน่วยก้านมันใช้ได้เลยนะ นี่เด็กแมนยูเก่าอ่ะ What the heck? What is that อย่าง What is that dude? เชี่ย นี่ผมไม่เคยเห็นอย่างนี้มาอะไรอย่างนี้มาก่อนนะเว้ยโบจากรุ่นเก่าๆอ่ะ ไม่มีนะเปิดแล้วมงเข้าอะไรอย่างเงี้ยมันหายากนะเว้ยโบ ยังดีที่ไวท์แมนก็อ่อนข้อให้เราไว้นะเว้ยขอบคุณไวท์แมนมากไวท์แมนนี่คือมิสเตอร์เปสตันน็อตเอ็นไหม อย่างแม่งตึงจัดโบ อย่างแม่งสุดยอดว่ะไอ้เหี้ย กองหน้าราคา 20,000 ปอนด์เราแฮตทริกภายในเวลาครึ่งชั่วโมงโบ เดี๋ยวผมหาเซนเตอร์แบ็กแบบเก่งๆมาเลยคนหนึ่งแบบตั้งใจเลย กองหน้าผมไม่หาแล้วผมมีวิลคีนกับ แม็กไอ้แม็กนี่กับเด็กก็โอเคแล้ว อย่างแม็กเหรอ โอ้โหแม็กอย่างเหรอโบ ดีใจแบบอาชาวินไมจี แบบอาชาวินอะโบ